วิ่งเลยแม่
สำนักข่าววันนิวส์
ต้องทา
นิ้วไหนนะตอนแรกเจาะเนี่ยไม่ใช่ตอนแรกเจาะไหน
นิ้วนางเนี่ยนิ้วนาง นางนี้
ก็เปลี่ยนใหม่สิเมื่อกี้เจาะข้างไหนเออมันต้องเปลี่ยนคันใหม่
อากลางก็ได้ อ่า
กลัวอะไรนักหนาเนี่ยฉันจะต่อเอง
หายใจเข้าลึก
ตลกอะ นี่นี่นี่มันต้องขึ้นไปสีส้มอย่างนี้แม่ มานี่ฉันเจาะเอง เจาะเองลืมถือไว้เนี่ยถือเพราะว่าตัวเองต้องแบบเอาไปหยดเองเออ
อาม
ๆแน่น
โอ้ย
บ้า เบอร์อะไรเนี่ยตั้งเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์สี่ดูดิ
ๆก็มันมองดูอยู่นะว่ามันเห็นอยู่ว่าเบอร์อะไร
จะบีบเอง จับดิ
ไม่ต้องเอาไม้เจาะไม้เจาะไม้
ไม่ไม่ บีบมันจะขึ้นแล้วเนี่ย
เอ็งดูสิว่า
มันจะ
จับ
มันเลขอะไร
แผ่นแบบนี้มันจะหาย
มันขึ้นแล้วเนี่ยตามแล้วเนี่ยจับจับ จะไปเสียงดังทำไม
บีบยังไงมันก็มันไม่ได้ค่าแล้วจะเสียดายของ
เอาเร็วๆเอามาวางเลยวางวาง วางตรงชิปอะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
มันไม่มีเลยวางตรงชิปเออ
ตีห้าสามสิบเอ็ดนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้
มันไม่ลงเลย
เดี๋ยวก็เสียดายของอีก
จะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญ
เอา วางอีกวางอีกบีบอีก
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ
โอ้ยบีบมันจะไม่เจ็บกว่าเจาะมันบ่
นอสู
กองทัพไทยกดดันเป็นผลทหารกัมพูชา
เจ็บกว่าบวมกว่า
อืม
ขอเจรจากับกองกำลังสุรนารีก่อนยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่แล้วถอยจากต้นพญาสัตบรรณ
มันไม่ได้เลยอ่ะ
นี่ไงเต็มเลย
แห่งแดนไทยถอยกลับไปแนวศาลาตรีมุขพร้อมปิดกลบคูเลตให้อยู่ในสภาพเดิมชี้ลดความตึงเครียดสร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมือเห็นพ้องร่วมกันใช้กลไกทีบีซีเป็นช่องทางในการหารือแนวทางบริหารจัดการพื้นที่อย่างเหมาะสมและยั่งยืนพร้อมจัดชุดลาด
เจาะไม่ได้ ไม่งั้นก็จะเสียดายของ ขึ้นมา
ปกติมันจะขึ้นเลยถ้ามัน
ตระเวนและมาพบปะกันสัปดาห์
เออปกติ
เลือดมันพออะ
ละครั้ง
มันวิ่งเลย
ส่วนศาลาตรีมุขที่ถูกทลายจะสร้างขึ้นมาใหม่ในอนาคตเอา
เลือดมันไม่พอไง
อืม
ไว้เป็นที่พบปะกัน ด้านกองทัพบกระบุยังเดินหน้ามาตรการกดดันต่อไปเพราะทหารกัมพูชา
อาจจะไหมอ้าว
ยังคงวางกำลังทหารในจุดอื่นพร้อมอาวุธ
ยิ่งบีบยิ่งเจ็บเอาจริงๆป่ะเขาเปลี่ยนนิ้วใหม่
ดึงยังดึงยัง
ยุทโธปกรณ์ไปประชิดชายแดน
ดึงยังไง
ทวีวัฒน์เดินสายแจงตำรวจปากเกร็ดถือเอกสารคาดผ้าขาวม้าให้ปากคำนานกว่าสี่
เอาแน่นๆหนีบแน่น
เอามือใหม่เขาไม่ได้ให้เจาะนิ้วเดิม
ชั่วโมง เผยมีหลักฐานย้อนหลังห้าถึงหก ปีพิสูจน์ที่มาของทรัพย์สิน
เอ้ย
ก่อนเข้าให้ปากคำ
มันจะดึงออกทำไมเนี่ย
ถ้าเงินนี้ไม่ใช่ของตนหรือเป็นเงินผิดกฎหมายก็ต้องติดคุกทั้งคู่ลั่นผมเป็นทนายต้องกล้าเปิดหน้าเพราะมีพยานหลักฐานแน่น
นี้เป็นคนถือให้ดิ
ขณะที่ตำรวจตรวจลายนิ้วมือดี
มันก็มีนิ้วดึง
เอ็น เอ จากกล่องเงินยืนยันสอบรอบสองสำคัญ
เออให้มันกลมๆก่อนให้มันกลมๆแล้วค่อยมาป้ายทีเดียว
ด้านผู้การปากเกร็ดยัง
เนี่ยนะ
ยังไม่ใช่ผู้ต้องหายังไม่มีหลักฐานความผิด
เออ
ๆ จริงๆนะเลือดแรกเขาไม่เอาด้วยนะเขาเอาเลือดต่อไป
เก็บไว้หลักฐานเงินสามล้านในห้องพัก ตรวจแค่จุด
นี่
มาแล้ว
น้ำรั่ว
ขึ้นแล้วเห็น
เห็นไหม
เท่านั้น
ไหมทั้งกลมๆแล้วค่อยให้มันวิ่งทีเดียว
ด้านเจ้าตัวเผยหลังสอบรอบสองลืมเงินไว้ในลัง
แม่ทายมาสิ
ก่อนเผลอยกทิ้งจุดทิ้งขยะคอนโดเมืองทองมีคลิปและภาพ
เฮ้ย เห็นไหมล่ะ